ผู้ชมครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะฮะ แล้ว วันนี้ มี มีคอนเทนต์ใหม่ครับ นี่ฮะ
ไปไหนแม่ตรงนี้
อ้าว
แม่ตรงนี้
มีคอนเทนต์ใหม่เกี่ยวกับ การทำคลิปนะครับ วันนี้จะพาไปดู การใส่เขาเรียกว่าดักกุ้งเนาะ อันนี้ เขาทำเขาทำอะไร เหยื่อนี่เขาเรียกเหยื่อลำลำ ลำลำ นี่ก็ปั้นมาเป็นก้อนๆแล้วฮะ นี่ผสมอะไรบ้างนี่
อธิบายเพิ่นไหม
ครับ
ผสมอะไรบ้าง
ก็มี ลำอ่อนหัวหันปลาดุก
มีลำ
ไข่กี่ฟอง
ลำคั่วครับผม
อ่อนมัวหัวหันปลาดุก
ไข่กี่ฟอง
แล้วก็ไข่เป็ดอีกสี่ฟองครับ
มีไข่เป็ดด้วย
ใช่ครับ
เอามาให้ผมกินไม่ดีกว่าเหรอฮะ <laughs> โอ้ นี่ใส่ใส่ไข่เป็ดด้วยฮะ ท่านผู้ชมครับ แล้วเดี๋ยวนี่เป็น
เราไปหาไม้ครับ ไปออกหาไม้กันครับ
เดี๋ยวเขาจะพาไปดักนะครับ ผมผมก็ ยังไม่ยังไม่ชำนาญนะครับ เดินไปหรือว่าขี่มอไซค์ไป
มอไซค์ครับผม ไปปาตองถือไปก่อน
อ้าวครับ เดี๋ยวจะพาออกไปใส่ครับ ช่วงนี้ก็มันก็พบค่ำแล้วนะครับ มันจะมืดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปหาดูหมายกันครับ ไปดักกุ้งฮะ ดักกุ้งแล้วก็เดี๋ยวว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวกะว่าพรุ่งนี้จะมาทำก้อยกุ้งครับ เดี๋ยว ตามไปชมกันว่าจะไปเจอหมายตรงไหนครับ ถามไปฮะ มาถึงหมายแล้วครับ เป็น เป็นหมายของ สระเขาเลี้ยงปลาเนี่ยนะครับ อยู่ในหมู่บ้านนี่นะครับ แต่ว่า กุ้งมันก็มีเยอะนะครับ มีเตาถ่านด้วยฮะ เตาถ่านยังใหญ่เลยครับ
น้องนี่นะ แนวน้องใหญ่
เนี่ย
นี่
โอ้
น้องนี่นะ
ใหญ่มากเลย
นี่น้องเล็กเขาที่ เขาไปปลา
อืม
เขาว่าไปปลาหนู
โอ้น้องใหญ่มากเลย ไม่ใช่เขาดักกินหมดแล้วอ่ะ
ไม่มีใครมาดักต้องขอเจ้าของเขาก่อน
เขา เขาดักอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ต้องขอเจ้าของเขา
เข็มก็ดักอยู่เลยไม่ใช่ ไม่
กันดักนี่เขาเอาอาหารใส่ก่อนไหม
วิธีวิธี
เดี๋ยวเราเราดีๆครับผม
เอาอาหารโยนลงไปแล้วก็เอาตะข่ายโยนไปทีหลังใช่ไหม
เดี๋ยวครับ มาช่วยกันช่วยกันครับช่วยกัน
อันนี้เขาเรียกอะไร เดี๋ยว
เออแนะนำนี่ที่เออนำ
ถามก่อน
ก็
อุปกรณ์เขาเรียกอะไร
อุปกรณ์
ตัวนี้
อุปกรณ์ของวัยรุ่นแบบนี้ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไร
ที่ดักกุ้งครับ อ่าจะเป็นแบบนี้ครับ
ดักกบดักกบได้ไหมครับกบต้องรบ
เดี๋ยวเอาใหม่ มันเป็นเหมือนมุ้งมุ้งครอบใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ นี่ก็ทางเข้า เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
ทำ
มันเป็นเหมือนมุ้งครอบ
ครับผม
กินคัลเลอร์
เดี๋ยวแล้วก็ใส่นี้เลยครับ เดี๋ยวเข้ามาปุ๊บใส่ตรงกลางเลย
โอ้เอามือล้วงเข้าไปเข้าไปใส่เหยื่อ
ครับมันล้วงเข้าไปได้ครับ กุ้งก็จะเข้าไปได้
คือจกจกคล้ายๆจกครับ
ใช่ครับ
ใส่ตรงนี้เหรอ
เอ้ยใส่ต้นต้นนั้นต้น
นี่
คือปั้นปั้นปั้นวางทิ้งไว้ใช่ไหม
บอสต้นนั้นใส่หลุม ครับ ต้นนั้นต้องถอดก่อน
ได้แล้ว
เอาออกก่อนเออมันจะเอาออกกันอีกอ่ะ
เอาแล้วคนคน
เอามือออกเอามือออกก่อนเอามือออกก่อน
คนคนติดแล้วครับ
ใช่
ไม่แบบแบบแบบนี้ต้องทำนี้ก่อนครับเป็นถุง
โอ้
อ๋อต้องมัดก่อน
ถ้ามันถ้ามันมีถุงต้องมัด
ครับแบบแบบแบบนั้นมันมันมีถุงแบบนี้เอาถุงทางออกเรียกถุงทางออก
โอ้
อ๋อตรงตรงนี้อันตัวนี้ไม่มีถุง
ใช่ครับคนละรุ่นคนละรุ่น
เวลาเคาะ เวลาเคาะเคาะทางไหน
ก็เขาเอาออกตรงนี้เอาเวลาโดยกุ้งออกนี่ใช่
ทางนี้
อ๋อสม
ครับ
แง่ตรงนี้
สมมุติได้กุ้งนะ
ใช่ครับ
โอ้แล้วเวลาใส่เหยื่อก็
ออกข้างล่าง
ใส่อย่างนี้ครับมันให้มันอยู่ตรงนี้
จกเข้าไปจกเข้าไป
อยู่ตรงกลาง
อันนี้ อันนี้ผลิตเองหรือเปล่านี่
แม่สั่งซื้อครับ
สั่งซื้อ
จากลาซาด้าครับ
อะไรครับ
เอาซะได้
ลักษณะ
ไม่ไม่ได้ผลิตอุปกรณ์เองเนาะ
ครับผมครับ
อะไรครับเดี๋ยวผมใส่เหยื่อให้
คือเรามีมากี่หลังวันนี้มีมากี่หลัง
เนี่ย อันนี้มามีมาเก้าหลังครับ
เอาละครับ เก้าหลังนะฮะ พอเราใส่ใส่เหยื่อเสร็จแล้วปกติเขา <coughs> โยนลงไปงี้เลย
ครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
ให้มันจม
ครับจมก็ได้เลาะอยู่เหนือน้ำก็ได้แล้วแต่เรา
เอาแล้วถ้ากุ้งมันเข้าไปมันจะไม่ตายถ้ามุดมันอยู่
ไม่ตายครับ พรุ่งนี้เช้ารู้กันครับ
อ๋อ คือท่านผู้ชมครับปกติ
ต้นนั้นมาอยู่
ปกติแล้ว
ต้นนั้นมาอยู่ต้นนั้นไม่ติดเชือก
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไป
ว่าต้นนี้ผมมาใส่เอาครับ
พาไปดูวิธีการใส่เรื่อยๆครับมีเก้าหลังครับ คือปกติแล้วสถานที่แห่งนี้คือเขา เขาพูดภาษาลาวนะครับเป็นลาวเป็นอีสานครับแต่ว่าผมเป็นเขยเขยเขยอีสานนะครับผมก็เลยต้องบรรยายเป็นภาษาไทยนะครับเสียดายนะฮะที่ว่าบรรยายเป็นภาษาอีสานให้ท่านผู้ชมฟังไม่ได้นะครับ ลงไปหนึ่งหลังแล้วก็ลงไปนี่หลังที่สองครับ
อ่ะมีนกอีก
โอ้มีนกเขามานอนด้วยฮะ
มาจับคนนี้มาจับจับขึ้น
ใส่ใส่รอบเลยไหมนี่หรือเอาแค่แนวนี้
ห่างๆกันหน่อยก็ได้ครับ
ใส่ตรงกลางแล้วไหมมาตัด
เดี๋ยว
ครับแล้วตอนนี้ก็ทีมงานก็ได้ใส่
ได้ยินเสียง
ครบแล้วนะครับ ใส่ไปครบแล้ว โอ้สุลัวสุลัวมืดๆพอดีนะฮะในหมายข้างหลังที่ผมนั่งอยู่นี่ครับ เป็นสระใหญ่มากเลย
อ่า
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
เรามารอชมกันดูครับ
พรุ่งนี้ประมาณสัก เท่าไหร่ครับ
หกโมงหกโมงเช้าครับ
หกโมงเช้าเดี๋ยวทีมงานก็จะพามากู้นะครับว่า หมายนี้จะมีกุ้งเข้าไหมแล้วก็จะได้ไป ทำกุ้งก้อยกันไหมครับ แล้วเดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันใน พรุ่งนี้นะครับว่าจะได้ไหมเดี๋ยววันนี้กลับไปนอนก่อนครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากเมื่อวานที่เรามาใส่กุ้งไว้ในหมาย บ่อ ของเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนเพื่อนบ้านก็กำลังเดินมาครับ <laughs> เจ้าของพื้นที่ครับ
ยกสักยกสัก
ตอนนี้กำลัง เขาเตรียมตัวที่จะยามกันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่า
อุ้มยกไอ้อันนี้ไปบ่
จะหมานไหมมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้จะหมานไหม
อุ้มเลยที่ยกดังไปบ่ อุ้มถึงหลายเลย
หลังแรกที่ เขาลงไว้นะครับ
ไหน
อืมพอได้อยู่พอได้อยู่
ไหนโอ้
ตัวที่สวยนะครับผม้
อู
ตัวแรกผ่านไปครับผม
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
เจอนะครับผม
หนึ่งหลังผ่านไป
เจอแล้วครับ
ตัวที่สวยนะครับ
ครับตัวมีตัวเป่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูผม
ว้าวนี่ก็หนึ่ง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 อุ้มมือเนาะหนึ่งถ้วยแล้วเนี่ย
โอ้ หนึ่งมือเออ
โอ้ทำไมเดินไวจังเลยผมเดินไม่ทันนะเนี่ย
ได้แล้วหนึ่งกับเกม
อู้หลังที่สองก็
โอ้โห
พอๆกันกับหลังแรกเลยครับ
ครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับ
หมานหมานครับหมานครับ
อืม
มันตายไหมนี่
ไม่ตายไม่ตาย
ยังสุดยังเป็นเป็นยังดิ้นอยู่
โอ้ยังดิ้นอยู่เนาะยังดิ้นอยู่ นึกว่ามันตายเห็นมันนิ่งๆ
วนก็ได้มั้ง
เอาผมก็เดินไปเรื่อยแหละตรงไหนเดินไม่ได้ผมก็
เดร็กปิ้ง
ต้องตามติดไง ตามติดชีวิตคนดักกุ้งฮะ
ยุจำนำมือ
ตอนหน่อยตัวนี้ไม่ค่อยทัน
มันกินกินเหยื่อจนหมดเลยเหรอมันดูดกินกันหมดเลยเหรอ
มันละลายออกมา
มันละลายอ่ะ
แต่นี้มันดีคือเหยื่อไม่เหลือ มันก็เป็นอาหารของปลาไป
โดนครับหลังที่สามก็โดนครับแต่หลังที่สามจะน้อยน้อยกว่าหลังที่สอง
อืม
แสดงว่า
พอแล้วเนาะแค่นี้ก็พอกินแล้วเนาะ
ถามสัมภาษณ์หน่อยเขาเขาปล่อยปลาอะไรครับเนี่ย
นี่นี่ คนนี่ครับเจ้าของเจ้าของพื้นที่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่ให้เข้ามาถ่ายทำแล้วก็มาทำคลิปนะครับ
ครับ
เหล้าเบียร์ก็มีขายครับ
เออใช่
เฮ้ยไม่ดีไม่ดี
อันนี้หลังที่สี่ครับ
เดี๋ยวติดเหลือง
หลังที่สี่
กู้กู้แบบอันนี้นะนะ กู้แบบไอ้อันนี้นะโดดโจงลงงามเสียเห็นนี่เลยโอ้
อืม อันนี้มีอะไรหอยหรืออะไรนะ
มีหอยด้วยครับผม
โอ้หอยเข้าด้วยหอย
หอยก็ตัวใหญ่ครับผม
หอยติ
โดนนี่ก็หลังที่สี่ก็โดนนะ
โอ
โอ้
้
โอ้
มานมานครับ
งามครับ
มันเป็นสีตามน้ำเนาะ
อืม
โอ้น้ำมันขุ่นมันก็เลยเป็นสีนี้
มันเป็นเดินสีตามน้ำครับ
น้ำเหลือง
มันน้ำใสมันดำเลย
น้ำใสแบบ
โอ้โห ก็พอได้ครับพอได้พอได้
โอ้เด็ ได้ตัวแล้วนะ
ผ่านไปสี่แล้ว
พอได้อายุสองสามขวด
เออ <laughs> ทีมงานเราจอบหลอยประจำครับ
อู้ตัวนี้ถืออยู่นี่
ตัวนี้หนักหน่อย
ตัวนี้แจมกับเขาอยู่นี่
หนักนี่คือมันมีอะไรอยู่ด้วยหรือเปล่า
มีก้อนหิน
ตัวนี้เยอะเยอะกว่าทุกครั้งครับผม
<laughs> อ๋อเยอะกว่า
โอ้หลังนี้หมาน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 
สี่หลังที่ผ่านมาครับ
หาแน่นอนหลังนี้โอ้โห
เชื่อเขาดิผมไม่ได้โกหกนะ
หลังอะไร
โอ้
หลังที่อะไรหลังที่ห้า
หลังที่ห้าครับ
วันนี้เรามีเจ้าครับ
หมานอยู่
มีไข่อูเหลืองไข่
ไอ้กุ้งไข่กุ้ง
โอ้ท่านผู้ชมครับไข่ในท้องมันเหลืองๆเลยครับ
ใช่ไข่เป็ดบอกมันละลายไข่เป็ดนะ
เหลืองเออ
ฮะ ไข่เป็ดข้างเหรอ
ใช่เลยที่เราเอามาทำอาหารใช่ไหม
เฮ้ยขี่มาคืนนี้เลย
ถือว่าเออจริงเลย ไม่มีเลย
หลังที่หก ไม่ค่อยเข้าเหรอ
ไม่ค่อยดีครับผม
อ๋อ
ตัวนี้ก็คือ
มันขาดวะเสียไปหมด มันขาด ขาดแล้วมันติดหลายตัวอยู่เลย
โอ้หลังที่หก ขาดขาดขาดตูดครับขาดตูดกุ้งเลย
มันมีหลายตัวอยู่
เดินออกไปได้
มัดมัดสูตรบ่ดี
โอ้
เอ
โอ
เอ้ย
อ้ ปล่อยกุ้ง
ไปกับขวดตัวนี้ของลุงผมจำได้เออ ต้องถามนี่คนเนี้ย
ไม่ ไม่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำไอ้หลังนี้นะครับ ตูดขาดนะครับตูดตูดมันหลุด
ถามแล้วเป็นคนแทรกของ
บอกคือที่
ตูดมันหลุดให้กุ้งเลยออกไปได้ครับ
ส้มโอก็หลายหลาย
โต
เออ
ปาด <laughs> คักแท้
ส้มโอก็หลายหลายเลย
นี่ตรงนี้ดิ
โอ้เป็นธรรมชาติมากเลยครับ
หมดส้มโอ
โอ้ข้าวอะไรก็ต้นได้หลายตัวเรื่องเห็นว่าคุณมาเลยเที่ยวเบิด
เออ โอ้ก็มันยุมลงขึ้นร้อน ยุมร้อน มันจะห่วยวะหลังนี้
นั่นโอ้หัวยังถึง
อืม โอ้ถ้ามันไม่รั่วก็ได้เท่าๆกันหมดเนาะ
สิ่งและยุ้ม บ่ค่อยเข้าทาง
อืม
ฝั่งนี้ไม่ค่อย
อืม
ของลอย
เท่าไหร่ครับผม
อาหารอยู่ทางนู้น
นี่ก็ไม่ค่อยเข้าครับ
เพราะแต่ก่อนเขาให้อาหารทางนู้นไง
ของพื้นที่เขาบอกว่ามันค่อยเข้าฝั่งนี้
อืม
นี่ตอนนั้นต้องหูป่ะ
ฝั่งนี้เนี่ยลงมันบุ๊บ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 ไม่หรอก
อืม ฝั่งนี้ไม่ค่อยเข้า พอได้แต่แต่ไม่เยอะเนาะ
ครับผม แล้วแต่วันแล้วแต่วันครับ
โอ้ มันเข้าอยู่ครับ โซนโซนนี้กุ้งไม่ค่อยชอบเข้าฮะ ส่วนใหญ่เข้าอยู่ฝั่งฝั่งแรกที่เราลงฮะ อันสุดท้ายทำไมมันเป็นอย่างนี้
ไม่รู้ผมอะไรขโมยแล้ว
ดีแล้วกุ้งเขาหลายเลย ตาตั้มดิ
โอ้
นิดหน่อย
หลังสุดท้ายครับ
เดี๋ยวไปดูภาพรวมกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ นี่ฮะเราให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปดู ผลงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรวมผลงานให้ดูครับจะไปเทใส่ถ้วยใส่กระมัง นะฮะเดี๋ยวตามมาชมครับแล้วก็เราจะไปทำ อ่าเมนูกันด้วยนะฮะจะเป็นเมนูอะไรก็อย่าลืมนะฮะติดตามแล้วก็ อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก่อนที่จะไปติดตามการทำเมนูกุ้ง ที่เรามาดักตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวผมพักไว้เท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวตามไปดูครับผลงานครับ
ได้เลยครับ สอบมาใช้หรอ จากที่บัตร เอา เอา
โอ้ยหมานอยู่
พอได้ปน
สวยๆทั้งนั้นเลย ครับตอนนี้เราก็เอา กุ้งที่เราได้นะครับมามาล้างอยู่นะครับทำความสะอาดอยู่นะครับ
ก็ได้เยอะอยู่
ได้เยอะเลย หม้อน้อยๆ
เนาะ จับไม่ได้ใส่น้ำเยอะแล้วครับจับกุ้ง
อ๋อใส่น้ำในถังเยอะเกิน
เดี๋ยวในถัง
กุ้งมันลอยหนีหมด
กุ้งลอยนี้ จับยากขึ้นเลย
ขาวเลยเมื่อกี้มันเหลืองๆเนาะ
เออเปลี่ยนเปลี่ยนสีตามน้ำนะ
โอ้ตัวกำลังสวยเลย นี่ผมจะชิมก่อนนะครับ ยังไม่ได้ปรุงเลย
สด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 
สดๆครับ อืม
มัน
หวานหวาน
ล้างเก็บเศษใบไม้ออก
อันนี้เดี๋ยวเราให้พี่เขา ล้างกุ้ง แป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูพ่อครัวอีกท่านหนึ่งนะครับ นี่ผักก็มีปลูกไว้เองด้วย
ครับผม
โหเครื่องปรุง ปลูกไว้เต็มทุ่งนาเลยครับ เวลาเราดักได้มาแล้วก็โอ้โหสบายมากเลย ซื้อแต่ น้ำลำไยเท่านั้นฮะ
ครับผมผมกินน้ำชาครับผม
<laughs> หอน้ำชาเหรอครับ กำลัง เตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับเตรียมเครื่องปรุงอยู่นะครับ
เก็บมิ้นเก็บมิ้น กำลังเก็บไม้มิ้นอยู่ครบแล้วครับอุปกรณ์ครบอุปกรณ์พร้อม
ครบแล้ว อันนี้จะถึงถึงเวลาปรุงแล้วใช่ไหมนี่
ใช่แล้วครับ
น้ำมันยังไงกระท่อมหมดสี่ร้อยวะ
น้ำชาน้ำโอเลี้ยงโอเลี้ยงโอเลี้ยงตาโอเลี้ยงตา
วัยรุ่นทำอะไร วัยรุ่นทำอะไร
โอเลี้ยงโอเลี้ยงนั่นน้ำโอเลี้ยงตา อันนี้จริงๆครับน้ำ
แวะก่อน
ไปตลาดไปวัด เดี๋ยวเก็บผักล้างผักก่อนเอาไว้
อืม ทำไมทางนี้มันย้อนแสงหรือไงทำไมมืดมืด เออใช่เลย โอ้พริกเทใส่ลงเลย แดงๆเลยครับ ตามด้วย ยังอ่ะนี่
ผงนัว
ผงนัวคือผงชูรสนี่แหละนะ
อืม
ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาครับ โอ้ เต้นกันใหญ่เลยครับ ปิดฝาทิ้งไว้ก่อนครับแล้วก็มะนาวตามด้วยมะนาวครับ อันนี้ผมไม่ใช่พ่อครัวนะครับแต่ว่าผมก็บรรยายไปตามภาพฮะ <laughs> ไม่ใช่ผู้รู้เรื่องด้านการปรุงอาหารนะครับ บีบมะนาวไปเท่าไหร่ลูกหนึ่งหรือลูกครึ่ง
ลูกหนึ่ง
หนึ่งลูกครับ
เออแดงน่ากลัวมาก
แล้วก็คนแล้วครับโอ้โหสี ต้องมีการชิมก่อนนะ รสชาติเป็นยังไง
แก้ว
เข้าที่แล้ว ยังยังครับ เติมเติมอีกสักนิดนึงครับ นี่สุดท้ายโอ้เทลงไปเลยครับ
ตามด้วยข้าวคั่ว
โอ้ ข้าวคั่วนี่ใส่ทีหลังสุดเลย อืมหอมมากเลย หอมข้าวคั่ว
เดี๋ยวเตรียมเตรียมเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับ
พี่ นะครับผม พี่อีกคนนึงก็กำลังหาเครื่องเครื่องเคียงอยู่ครับ หาผักอยู่ครับ ก็หาได้ตาม ตามสวนที่เขาได้ปลูกไว้เนี่ยครับ
เดี๋ยวเอาเบาะเสียบปลั๊ก
วันนี้พ่อครัวเราจะให้ชิมแบบ ครับบรรยากาศท้องทุ่งจริงๆนะเอาเอากุ้งใส่ใบตองเนาะ ใส่ใส่ใบกล้วยนะครับ
ผมไม่มีอะไรใบใส่ครับผมมีอะไรใส่
เสริมอรรถรสในการชิมครับนี่ครับ ว้าว
เต้นครับผมเต้นเลยครับผม อ่าครับผมแซ่บแซ่บแซ่บ
ผม อด อดใจไม่ไหวแล้วครับ ผมอดใจไม่ไหวแล้วครับ
จัดใส่ก่อนครับ
ผมขอขอก่อนเลยครับนี่ฮะคำใหญ่ๆเลยฮะ
อือหือ
โอ้
พริกสดก็มีนะ
งวบเขาให้
มีมีกระเทียม
อืม
นกอะไรกระเทียมไหม
เต้นเต้นเป็นเต้นครับ
อ่าจวดจาดเลยครับ
ดีปะ
เผ็ดเผ็ดกำลังดีเลย
อือหือ
เข้ากันคัก
โอ้ ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ชิมเหมือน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 ผมนะครับ
สดมากครับ
เอาดิ อืม พ่อครัวของเราครับ
แก้วแก้ว
นี่กุ้งกุ้งใบตอง
อืม
อืม
ยังไงสุดยอดเลย
อือฮึ
เราจะกินหมดไหมนี่ ผมว่าไม่น่าหมดเนาะ
พักก่อนได้
โอ้เยอะเยอะมากเนี่ย
นะยังเหลือ
โอ้เต็ม ผลงานจาก เขาเรียกอะไรนะมุ้งมุ้ง
มุ้งดักกุ้ง
มุ้งดักกุ้งเก้าหลังครับแต่ว่าตูดรั่วไปหนึ่งหลัง
การลาคือเนี่ยมึงละกู
ก็เพิ่งได้มาจากคนไทยนะ
เหรอ
ลาว แต่เขมรเขาเรียกไอ้ มุง มุงดักกระพือ
อืม
มุงดักกระพือ
อืม
มุงมุงดักกระพือ
อืมมุงดักกระพือ
กระพือกระพือภาษาเขมรเนี่ยแปลว่ากุ้งนะครับ
กุ้งเรียกว่ากุ้ง
อ๋อความรู้วันละคำครับ
อืม
ความรู้ใหม่ครับความรู้ใหม่ครับ
<laughs> ก้อยก้อยกระพือก้อยกระพือ
ตามมาแล้ว กอยกระพือ
อืม
เขมรเรียกกอยกระพือ
ถ้าเป็นเมนูอื่นเราเอาไปทำอะไรที่มันแซ่บกว่านี้มีไหม ส่วนใหญ่ที่ได้มาก็ จะแบบนี้หมดเลย
ทอดใส่ไข่ครับ
อ๋อทอดไข่ไข่ผมเคยกินอยู่
ของอาหารเด็กน้อย
อืมเด็กเขาชอบกิน แต่ลูกชายผมไม่ชอบกินเพราะเขาบอกว่ามันทิ่มคอพ่อ
ใช่ต้องเอาตัวเล็กๆเอาตัวประมาณนี้
มันแทง
ไซส์ประมาณนี้เลยถ้าตัวใหญ่มันไม่ได้
อืม
แข็ง
เอาโอ้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้ว
นะ
เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ แล้วก็เดี๋ยวมากินกุ้งก้อยกุ้งไปด้วยกันนะครับนี่ครับ อยากจะลาท่านผู้ชมก็โอ้โหก็ยังเห็นใจท่านผู้ชมครับ มันแซ่บจริงครับ โอ้ชิมชิมน้อย
ครับกินครับกินอยู่แล้วครับผมอ่ะ
ชิมให้ท่านผู้ชมดู
อือหือ
อืม
อยากบอกว่าบรรยากาศมันก็ได้ครับยามเช้า ไปดักมาสดๆจาก บ่อของใครก็ไม่รู้นะ
ของของที่เข็มครับ
อ๋อ น้องๆในทีมงานเลยนะครับ ใจดีใจดีมากเข็มซาวเข็มมอดิโอซาวครับ
เข็มเซา
ขอบคุณน้องน้องเข็มด้วยครับแล้วก็ขอบคุณที่สุขใจครับแล้วก็ขอบคุณครอบครัวช่างวัดนะฮะ
ครับ
ครับ
นี่ครับ
ผมครับผม
ครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็อย่าลืมติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อะไรกันไม่ไปปิด ปิดได้กินนะเอาไปเก็บอุปกรณ์นะอุปกรณ์ไปเก็บ
วัยรุ่นวัยรุ่นทำอะไรวัยรุ่น
ไม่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  ผมทำอุปกรณ์
ไม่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 